สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องเสียงรอบตัวเรา การเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่สามารถรับรู้ได้โดยการฟังผ่านทางหูของเรา เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆที่ทำให้เกิดเสียงได้ เช่น เสียงกระดิ่งเกิดจากตัวของกระดิ่งสั่นสะเทือน เสียงกลองเกิดจากผิวหน้าของกลองสั่นสะเทือนเป็นต้น เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่สามารถทำให้เกิดเสียงได้ เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งเสียงจะเคลื่อนที่และแผ่กระจายออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปได้ทุกทิศทาง วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงมีมากมาย สามารถทำให้แหล่งกำเนิดเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนได้หลายวิธี เช่น การสี การตี การเป่า เป็นต้น แต่เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงหยุดสั่น จะไม่มีเสียงเกิดขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งได้เป็นสองประเภท หนึ่ง แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ ได้แก่ เสียงสัตว์ เสียงคน เสียงน้ำตก สอง แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ เสียงรถไฟ เสียงเล่นกีตาร์ เสียงพลุ เสียงระฆัง เสียงเครื่องพิมพ์ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียง และแผ่กระจายไปได้ทุกทิศทาง ถึงแม้ผู้ฟังแต่ละคนจะอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน แต่ก็สามารถได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงได้เช่นเดียวกัน เมื่อเสียงเคลื่อนที่ไปได้ระยะหนึ่ง พลังงานจะค่อยๆลดลงและจะหมดไป โดยมีลักษณะเช่นเดียวกับการโยนก้อนหินลงไปในน้ำ เราจะเห็น น้ำกระจายเป็นวงห่างออกจากจุดที่ก้อนหินนะคะ ที่โยนก้อนหิน และวงนั้นก็จะค่อยๆหายไปในที่สุดนะคะครูก็จะสรุปให้นักเรียนนะคะ เรื่องเสียงนะคะ เสียงนะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดกำเนิดเสียงได้ทุกทิศทุกทาง แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ มีได้คือแหล่งกำเนิดเสียงจากมนุษย์สร้างขึ้น และแหล่งกำเนิดเสียงเกิดจากธรรมชาตินะคะ ครูหวังว่านะคะที่ครูสอนไปในเรื่องเสียงนะคะ ครูให้นักเรียนได้ศึกษา แล้วก็ให้นักเรียนทำชีทที่ครูแจกไปแผ่นที่แปดถึงแผ่นที่สิบนะคะ ให้นักเรียนทบทวนแล้วก็ทำในชีทนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน